อ้าว
ขอบคุณครับขอบคุณลูกๆทุกคน
การ์ดอวยพรให้ครูหน่อย
เดี๋ยวมึงอะโตสุดเป็นตัวแทนเร็วๆเข้า
การ์ดเลยมึงโตสุดอ่ะมึงอะโตสุด
ขอให้คุณสุขภาพแข็งแรงอยู่กับพวกผมไปนานๆครับ
ครับ ครับขอบคุณครับขอให้พวกหนูเป็นเด็กดีแล้วไอ้สิ่งที่หนูท่องไว้อะเอาไปใช้แล้วพวกหนูอะ ก็จะทำแบบนี้แล้วพวกหนูก็จะอยู่ระดับสโมสรดีไม่ดีไปถึงที่อื่น ขอให้ตั้งใจ และอย่าดื้อเวลาครูสอนอะไรอะ อย่าดื้อขอบคุณสำหรับเค้กขอบคุณเด็กๆลูกๆทุกคนขอบคุณนะครับ มากินด้วยกัน
ไปกินเลยครับรออะไรครับ
ช็อกโกแลต